โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มีแมปที่ชื่อว่า STUNT SIMULATOR นะครับ เราต้องเก็บเหรียญพวกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปอัพรถหรือว่าอัพสเก็ตของเราให้ไปไกลที่สุดนะครับ นี่ไง อย่างคนนี้อันนี้คือระยะ ด้านล่างคือระยะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ การอันนี้คือสเก็ตบอร์ดของเรา ท่า <laughs> ทาง ตอนนี้เราสามารถไปไกลได้1,200นี่ไกลที่สุดของเราครับ 1,200 ตู้แรกใช้ 300 เหรียญนะครับ ตู้ที่ 2 ใช้ 6,000 เลยนะครับนี่ไง อันนี้คือสุ่มใช้เท่าไหร่ ใช้ 5,000 สุ่มยานพาหนะของเรานะครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนครับ เอฟเฟกต์โคตรเท่แต่ว่าได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นเจ้าแมว common บวก power ขึ้นมา 0.20 นะครับบวกขึ้นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราต้องเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมมีการ rebirth ด้วยครับ rebirth ครั้งต่อไปเราต้องใช้ 10,000 ในการ rebirth ตอนนี้เรามี 90 หนทาง <laughs> หนทางยังอีกยาวไกล โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักหนึ่งที speed เราเท่าไหร่ โอเค เมื่อกี้ 1,000 แต่ตอนนี้เรามาถึง 4,500 ครับ ถือว่าเราก็มาได้เยอะอยู่ ไกลอยู่ เราต้องวิ่งเก็บพลังงานนี้ไปเรื่อยๆครับ อย่างกับเพื่อน เพื่อนก็วิ่งเก็บพลังงาน เราก็ต้องวิ่งเก็บพลังงาน อันนี้คือโลกต่อไปใช่ไหมโลกต่อไปต้องใช้ 50,000 ถึงจะไปได้ ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกยานพาหนะเครื่องใหม่เราได้เลยครับ จากที่เราไปลองวิ่งมาปลดล็อกเลย ยานพาหนะอันใหม่ของเราคือ common Scooter ครับ สุ่มอีกทีได้ไหม ต้องใช้เท่าไหร่ ขอตัวที่ดีที่สุดได้ไหม ไม่เอา Scooter ได้ไหมได้ bicycle ไหมครับ ก็ยังดีวะ 30% บวก 200 power ครับ อุ้ย200 power ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เราสามารถเปิดสัตว์เลี้ยงในโซนนี้ได้ไหมวิได้เลยครับ เปิดดู common ครับ Green Dragon Uncommon Blue Dragon ครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ green แต่นี้ได้ blue ตัวที่ดีที่สุด โอเค บวกเท่าไหร่ Green Dragon บวกมา 0.60 นะครับ Blue Dragon นะครับ บวกมา 0.70 เดี๋ยวเราลองไปดูยานพาหนะอันใหม่ของเรา แล้วจะน่าจะปล่อยมือทำไมเนี่ย <laughs> แล้วจะโชว์ปล่อยมือทำไมเนี่ย อันนี้เราต้องกดด้วยนะ เพิ่งจะมารู้เมื่อกี้นี่เองว่าเราจะต้องกดด้วย แล้วนายจะขับจักรยานแล้วปล่อยมือกลางอากาศทำไมเนี่ย นายทำไปเพื่ออะไร อันนี้คือนายเก่งเลยใช่ไหมเอ้าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ สถิติใหม่ครับ อ๋อ นายอันนี้นายจะโชว์แบบเหนือเทพใช่ไหม อ๋อโอเคครับอันนี้เรามาใหม่ เราผ่านไปหนึ่งทีแล้วแล้วเราก็กลับมาเริ่มใหม่อีกหนึ่งที สถิติใหม่ครับ เดี๋ยวไปอีกสักหนึ่งรอบจะผ่านโซนต่อไปได้แล้ว นายก็ยังปล่อยมือเหมือนเดิม นายเป็นคุณขับผู้เชี่ยวชาญแล้วใช่ไหม คูณต่อไปโอเค เราจะตกออกทางแล้วเนี่ย สถิติใหม่ 190,000 โอเคครับเราผ่านไปโซนต่อไปได้แล้ว เราไปโซนต่อไปเลย unlock โอเคครับโซนต่อไป โซนต่อไปมีอะไรใหม่ไหม อัปเกรด อันนี้คืออัปเกรด speed นี่ boost luck gem อ่ะฮะ coin อันนี้ไงเพชรเอามาอัพ coin ตรงนี้ครับเพชรมีสัตว์เลี้ยงใหม่เยอะแยะเลยครับโซนใหม่ อ่ะฮะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ ใช้เท่าไหร่ ใช้300,000กว่าเราเก็บพลังงานนี้ไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บมาพอประมาณนึงเราลองไปวิ่งดูเมื่อกี้ได้ของมาใหม่ครับ เป็นเจ้าตัวนี้ Uncommon บวกมา500 power เดี๋ยวเราลองไปดู เป็นสเก็ตของหิมะใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันคลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆ เราจะมาสร้างสถิติใหม่ เราจะได้สถิติใหม่หรือเปล่า ตอนนี้สถิติใหม่ครับ2 ล้านกว่า จะถึง3 ล้านหรือเปล่า น่าจะถึง3 ล้าน3 ล้านแล้วครับรอบที่3ไปได้ไหม รอบที่3ไม่น่าไหว เท่าไหร่500,000 600,000อีกนิดเดียวครับจะรอบที่3แล้ว ได้500,000กว่าครับ เอามาซื้อตรงนี้ 10,000 ตู้ของสโนว์ สัตว์เลี้ยงได้ uncommon ไหมครับ snow cat ไปหนึ่งกล่อง snow dog ครับ คูณเท่าไหร่ 1.20 อ่ะฮะสถิติใหม่ครับ เป็นสถิติใหม่ไปแล้ว นายก็ยังปล่อยมือ ขับจักรยานเหมือนเดิม พุ่งไปข้างหน้า ถ้านายทำไมเท่จังเลย โอเคครับสถิติใหม่ 800,000 โซนถัดไปสามารถผ่านได้หรือยังโซนถัดไปต้องใช้ 500,000 บาทเลยครับเราต้องเก็บพลังงานพวกนี้ไปเรื่อยๆยานพาหนะอันใหม่เราซื้ออะไรดี อันนี้ดู Uncommon ครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็กลับเป็น Scooter เหมือนเดิม เราไปวิ่งดูครับ จากที่เราได้ Scooter อันใหม่มาเป็นสีเขียว บวกขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นายก็ยังทำหน้าเหมือนเดิม และการขับขี่ของนายก็ยังหวาดเสียวเหมือนเดิม เกือบครับ เกือบถึง1 ล้านแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึง1 ล้าน ไม่เป็นไร เราก็เก็บเจ้าพวกนี้ไปเรื่อยๆ up speed rebirth ได้ไหม rebirth ได้แล้วครับ ถ้า rebirth อะไรจะหายบ้าง ไม่หายเลยครับ เราสามารถ rebirth ได้ ไม่มีอะไรหาย สัตว์เลี้ยงได้หรือยัง ยังไม่ได้ สัตว์เลี้ยง OP ของเรา เราสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงอันนี้ได้แล้วครับ 200,000 กว่า ได้ common นายคูณเท่าไหร่ คูณ2โอเคครับ แบบนี้เราจะสร้างสถิติเราไม่น่าจะได้แล้วอย่างนี้ <laughs> สายฟ้าไม่มีแล้วอะ่ะ เอาสร้างได้อยู่สถิติใหม่1 ล้านครับ โอเค สถิติใหม่1 ล้าน เรียบร้อย เรามาซื้ออะไรได้บ้าง สัตว์เลี้ยงได้ไหม ซื้อสัตว์เลี้ยงอีกสักตัว ตัวคูณ ได้ uncommon ไหมครับ ใส่เลย uncommon บวกเท่าไหร่ 2.40 2.20 นี่มาได้1 ล้าน เราสามารถปลดล็อกด่านใหม่ได้แล้วครับ ปลดล็อกด่านใหม่ ไปด่านใหม่เลยครับด่านที่3อันนี้คือโลกทะเลทรายใช่ไหม อ๋อ 1.5M 1.5M บวกมาเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ว่านี่ไง มีรถใหม่ไหมครับ <laughs> รถใหม่ 20M 20 ล้าน อ๋อถือว่าเยอะอยู่นะ 20 ล้าน เราลองไปวิ่งดู เราจะไปถึงที่ไหน ไปได้ไกลไหม ต้องรอดูครับ ตัวคูณให้หมดครับ เก็บสายฟ้า เก็บไม่ทัน พอจะถึงรอบที่5ไหม โอเคครับ รอบที่5รอบที่6ได้ไหมเนี่ย อีกนิดเดียวครับ จะได้รอบที่6แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่เป็นไร ได้มา 300,000 300,000ทำอะไรได้ ไปซื้ออะไรได้ อีกนิดเดียวเราก็จะไปด่านต่อไปได้แล้วครับ เราจะไปด่านต่อไปไหม หรือว่าเราจะต้องซื้อก่อน เราลองไปด่านต่อไปดีกว่าเก็บอีกนิดนึงอีกนิดนึง เก็บอีกนิดนึง จะไปด่านต่อไป ถ้าเราไปด่านต่อไป อาจจะคูณเงินมากกว่านี้ โอเค ตอนนี้ต้องมาเก็บเหรียญไปด่านต่อไปครับ ใช้1.5 ล้านโอเคครับ รอบที่6ได้ ถือว่ามาไกลกว่าเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ได้300,000ตอนนี้ก็ได้370,000เปิดอีกโลกหนึ่ง ไปอีกโลกครับในโลกนี้เราสามารถไปได้ไกลแค่ไหนต้องลองดูก่อน โอเค จะไปได้กี่รอบ มีสายฟ้าให้เก็บครับต้องเก็บสายฟ้าไม่ได้ <laughs> เก็บสายฟ้าไม่ทัน ได้ไหมวิได้อยู่รอบที่5 <laughs> โอเคน่าจะมาถึงตรงนี้แหละ บอกเท่าไหร่โซนเมื่อกี้300,000 430,000ครับเราไม่สามารถซื้อได้เลยในโซนนี้ <laughs> เราต้องมาเล่นด่านนี้แล้วต้องกลับไปซื้อในโซนที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะฮะได้หรือยังเอาได้เลยครับ สัตว์เลี้ยงบวกเท่าไหร่250อันนี้คือ OP เลยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เราก็เก็บเงินมาถึง7ล้านแล้วนะครับ เราก็จะผ่านด่านนี้ไปได้แล้ว ในที่สุดเราก็จะผ่านแล้วนะครับ ใช้เวลาที่ยาวนานมาก ตอนนี้เราผ่านมา7รอบแล้วครับเราต้องไปเก็บ speed ในอีกโลกหนึ่งเพราะว่าอีกโลกหนึ่งจะให้ ค่าพลัง speed ที่เยอะกว่าตอนนี้เราอยู่โลกที่4ปลดล็อกเลย โลกที่5โลกที่5เราได้ตอนนี้ผ่านไป7รอบแล้วครับ โลกที่8ผ่านไป โหเมื่อกี้เพื่อนได้98รอบเลยเหรอ <laughs> ไม่เยอะไปไหน เพื่อนได้98รอบ เพื่อนไวมาก โลกที่5เรามาได้5ล้านกว่าครับ5.5 ล้านโลกที่5เราไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย rebirth มันต้อง rebirth อะ รู้สึกว่าเราต้อง rebirth นะครับอีกโลกหนึ่งใช้15ล้านครับแล้วเราก็จะไปโลกสุดท้ายเดี๋ยวมาดูว่าโลกสุดท้ายจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ 41M จะได้หรือเปล่า ได้ speed มาเพิ่ม ปลดล็อกด่านสุดท้ายได้เลยครับ ด่านสุดท้ายต้องใช้ 15M ครับ15ล้าน ปลดล็อกด่านสุดท้ายได้เลยครับเดี๋ยวเราลองไปวิ่งในโซนนี้ดูครับจะได้เท่าไหร่ คูณเงินมาเยอะไหม ไปแล้วครับมาคู่กับสเก็ตบอร์ดสีฟ้าของเขา ครับคุ้งแม่เลยในด่านสุดท้ายสเก็ตบอร์ดคู่ใจของเขา เขาก็ยืนท่าเดิม ไม่ได้เปลี่ยนท่าเลย แม้ว่าจะขับอะไรหรือว่าจะขี่อะไรก็ยังเป็นท่าเดิม ได้ทั้งหมด 8.1M เป็นสถิติใหม่ ได้เงินมาเท่าไหร่ได้เงินมา 3.2 ล้านบาท ในโซนนี้ไม่สามารถซื้อได้ มีอีกโซนไหม หมดแล้วครับ ก็ต้องรอโซนใหม่โซนต่อไปโอเคก็ตอนนี้เราก็ปลดล็อกมา จนถึงโลกสุดท้ายเลยนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเลยครับ สำหรับคลิปของ STUNT SIMULATOR นะครับก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ